สวัสดีค่ะนักเรียน
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
วันนี้พร้อมเรียนกันหรือยังคะ
ะ พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเราจะมาตบมือเตรียมความพร้อมกันก่อนนะคะ
ดีค่ะ
นี่ค่ะค่ะ โอเค ถ้าครูพูดโกหก ให้ตบมือหนึ่งครั้ง โอเคไหมคะ
โอเคค่
โอเคค่ะ
โอเคค่ะโอเค
ะ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยนะคะ ไก่มีแปดขา นกมีหู
อุ๊ย
มีหรือไม่มี
เฮ้ยนกต้องมีหูสิ
เหรอ
<laughs> โอเค คนมีปีกหรือเปล่า อ๋อทำไมไม่ตบ
คนไม่มีปี
ทำไมไม่ตบ
ก
เออมือก็ต้อง
เออว่ะ
ก็ถูกแล้ว
ตบสิ
มันต้องตบดิคะ
นี่
โอเค เอาใหม่ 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 เอาใหม่
มีบทลงโทษไหมครับอาจารย์
มี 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 ตีกลองใส่หัวไปเลย
<laughs>
โอเค ข้อสุดท้ายก็คือ ไก่มีขน โอเค แสดงว่าพร้อมกันแล้วนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้ว อาจารย์ขอถามเลยนะคะว่า นักเรียนรู้จักพลังงานแสงอาทิตย์ไหมคะ รู้จักกันไหม
รู้จักค่ะ
รู้ค่ะ
แล้วพลังงานแสงอาทิตย์ได้มาจากอะไรคะ
แสงอาทิตย์
แสง
จากพระอาทิตย์
ครับ
ค่ะ
พระอาทิตย์กับอะไร
กับแสงแสงแสงโซลาร์เซลล์
กับกับ แผงโซลาร์เซลล์
ค่ะ
แล้วแผงโซลาร์เซลล์ของเราทำงานยังไงคะ
แผงโซลาร์เซลล์มันมันกินแสงอาทิตย์เข้าไปค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
แล้วกลายมาเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ใช่ไหมคะ
ไฟฟ้า
ใช่ค่ะ แล้วแผงโซลาร์เซลล์ของเรามีกี่ชนิดคะ
ไม่ทราบ
ไม่
ไม่
ค่
ทราบ
ทราบค่ะ
ะ
ถ้าไม่ทราบนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องชนิดของเซลล์แสงอาทิตย์นะคะ หรือว่าชนิดของแผงโซลาร์เซลล์นั่นเองนะคะ ก่อนจะเริ่มเรียนเรามาดูคลิปวิดีโอกันก่อนนะคะ
แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยมีกี่แบบเดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังครับโซลาร์เซลล์เนี่ยมีอยู่หลายแบบแต่หลักๆเนี่ยแบ่งออกมาเป็นสามแบบแบบแรก monocrystalline แบบที่สอง polycrystalline แบบที่สามคือแผงชนิดแรกเนี่ยก็คือแผง
ตั้งใจนะคะ อาจารย์จะมีคำถามด้วย โอเคนะคะ แล้วจากคลิปเมื่อกี้นะคะ มีแผงโซลาร์เซลล์กี่ชนิดคะ
สามชนิด
อะไรบ้างคะ
แผงโซลาร์เซลล์โมโนคริสตัล
แล้วก็
อะไรอีกคะ
แผงโซลาร์เซลล์โพลีคริสตัลแล้วอะไรแผง
โพลี
คริสตัลอะไรคะ
เซลล์แสงอาทิตย์
ชนิดบาง ตันหรือซิลิคอน
คริสตัลหรือซิลิคอนผึกรวม
รวม
โอเค งั้นเรามาเริ่มเรียนแผงโซลาร์เซลล์ monocrystalline กันนะคะ แผงโซลาร์เซลล์ monocrystalline นะคะ ผลิตจากโครงสร้างเดียวก็คือซิลิคอนโครงสร้างเดียวนั่นเองนะคะ ทำให้การเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนมีประสิทธิภาพ วิธีสังเกตแผงนะคะก็คือเซลล์แสงอาทิตย์นี้ แผงนี้จะมีลักษณะที่มีสี่เหลี่ยมมุมตัดเป็นสีน้ำเงินเข้ม ข้อดีของแผงนี้นะคะก็คือจะมีอายุการใช้งานยาวนาน ยี่สิบห้า ปี แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงนะคะ ข้อเสียของแผงนี้ก็คือจะมีราคาที่แพง ต่อมานะคะก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์โพลีคริสตัลไลน์นะคะ ก็จะผลิตจากผลึกที่หลอมเหลวนะคะ แล้วมาเทใส่แม่พิมพ์ วิธีสังเกตของแผงนี้นะคะ ก็จะไม่มีมุมตัดสีจะเป็นสีน้ำเงินแต่ไม่เข้ม การผลิตนี้นะคะก็คือเพื่อ ลดต้นทุนในการผลิตนะคะ ข้อเสียนะคะจะมีประสิทธิภาพต่ำกว่าโมโนคริสตัลไลน์นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเซลล์แสงอาทิตย์ชนิดฟิล์มบาง เป็นเซลล์แสงอาทิตย์ที่มีชั้นของวัสดุเซมิคอนดักเตอร์นะคะบางกว่า ผลึกซิลิคอนนะคะ โดยวัสดุจะเคลือบลงบนผิวเช่นแก้วพลาสติกหรือโลหะนั่นเองนะคะทำให้มีน้ำน้ำหนักเบายืดหยุ่นได้ สิ่งนี้นะคะเราจะเรียกกันว่าอะมอร์ฟัสซิลิคอนนั่นเองนะคะ อะมอร์ฟัสซิลิคอนก็คือเป็นการนำที่นำสารมาแปลงเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ มาฉาบบนลงลงบนฟิล์มบางๆนะคะ ซ้อนกันหลายๆชั้น เพื่อลดต้นทุนในการผลิตทำให้น้ำหนักเบาทำงานได้ดีในที่แสงน้อยนะคะ นี่คือข้อดีของแผงนี้นะคะ แต่ว่าประสิทธิภาพจะต่ำแล้วก็จะเสื่อมสภาพเร็วกว่าประเภทอื่นๆนั่นเองนะคะ ทั้งสามแผงนี้นะคะก็จะสรุปได้ว่าก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมในการใช้งาน ซึ่งในปัจจุบันแผงโซลาร์เซลล์ของเรานะคะ จะอยู่ในตามอุปกรณ์ต่างๆ เช่น เครื่องคิดเลข ไฟจราจร สปอตไลท์โซลาร์เซลล์ แล้วก็โคมไฟบนถนนนะคะ โอเค ก่อนเราจะจบวันนี้เราจะดูคลิปนี้แล้วมาตอบคำถามกันนะคะ ถ้าใครตอบได้อาจารย์จะให้คะแนน คนละ สิบ
โอ้
ชนิดของแผงโซลาร์เซลล์
อ่าตั้งใจ
แผงโซลาร์เซลล์มี สาม ชนิด หนึ่ง แผงโซลาร์เซลล์โมโนคริสตัลไลน์ สอง แผงโซลาร์เซลล์โพลีคริสตัลไลน์ สาม แผงโซลาร์เซลล์อะมอร์ฟัส
ตั้งใจฟังนะคะ อย่าคุยกัน
แผงโซลาร์เซลล์โมโนคริสตัลไลน์เป็นแผงที่มีประสิทธิภาพสูงสุด และมีราคาแพง จุดสังเกตของแผงโซลาร์เซลล์โมโนคริสตัลไลน์ แผงโซลาร์เซลล์ชนิดโมโนนี้ทำมาจากธาตุซิลิคอนที่มีความบริสุทธิ์สูง ทำให้แผงชนิดนี้มีประสิทธิภาพในการผลิตไฟฟ้าได้ดีที่สุด ซึ่งมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมมุมตัดทั้งสี่มุม และมีสีเข้ม ข้อดีของแผงโซลาร์เซลล์โมโนคริสตัลไลน์ หนึ่ง มีประสิทธิภาพในการผลิตไฟฟ้าเฉลี่ยสูง สิบเจ็ดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง เป็นแผงที่ทำมาจากซิลิคอนตั้งต้นที่มีความบริสุทธิ์มาก สาม ใช้พื้นที่ในการติดตั้งน้อย สี่ มีอายุการใช้งานเฉลี่ย ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป ข้อเสียคือมีค่าใช้จ่ายที่แพง แผงโซลาร์เซลล์โพลีคริสตัลไลน์มีประสิทธิภาพในการผลิตไฟฟ้าได้ดี รองลงมาจากแผงโซลาร์เซลล์แบบโมโน และมีราคาที่ถูกกว่า แผงชนิดนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในพื้นที่เขตร้อนเช่น
อย่าหลับนะคะ อย่าหลับ
ประเทศไทย และประเทศในภูมิภาคอาเซียน จุดสังเกตของแผงโซลาร์เซลล์โพลีคริสตัลไลน์ แผงโซลาร์เซลล์แบบโพลีจะเป็นช่องสี่เหลี่ยมเรียงต่อๆกัน และไม่มีบั้ง และรอยจุดบนแผง ข้อดีของ แผงโซลาร์เซลล์โพลีคริสตัลไลน์ หนึ่ง มีประสิทธิภาพในการผลิตไฟฟ้าสูง สิบห้าถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เกือบเท่าโมโน สอง มีคุณสมบัติทนในสภาพอากาศร้อนจัดได้ดี สาม มีราคาที่เหมาะสมกับการใช้งาน สี่ นิยมนำมาใช้งานแบบกลางแจ้งที่ได้รับแสงแดดเต็มที่ แผงโซลาร์เซลล์อะมอร์ฟัส เกิดจากการนำเอาสารที่มีคุณสมบัติเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์ไปเป็นพลังงานไฟฟ้าชนิดต่างๆ มาฉาบเป็นแผ่นฟิล์มบางๆ มีประสิทธิภาพในการผลิตไฟฟ้าด้อยที่สุดในบรรดาแผงโซลาร์เซลล์ทั้งสามชนิด จุดสังเกตของแผงโซลาร์เซลล์อะมอร์ฟัส แผงโซลาร์เซลล์แบบอะมอร์ฟัส จะไม่มีเส้นอลูมิเนียมพาดที่ตัวแผง แต่จะมองเห็นเป็นแผ่นฟิล์มบางๆ ข้อดีของแผงโซลาร์เซลล์อะมอร์ฟัส หนึ่ง สามารถผลิตไฟฟ้าได้แม้มีปริมาณแสงน้อย สอง นิยมนำมาใช้งานใน gadget ขนาดเล็ก เช่น เครื่องคิดเลข นาฬิกา เป็นต้น สาม มีราคาถูก ข้อเสีย คือมีอายุการใช้งานประมาณ ห้า ปี ไม่เหมาะสมนำมาใช้ตามหลังคาบ้าน กล่าวโดยสรุป การเลือกใช้แผงโซลาร์เซลล์นั้น ให้เลือกตามความเหมาะสมกับการใช้งาน งบประมาณ พื้นที่ คุณภาพและมาตรฐานในการผลิต โดยให้ดูจากชื่อผู้ผลิต และบริการหลังการขายเป็นหลัก สามารถติดตาม
โอเคนะคะ อาจารย์จะถามแล้วนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมค่
พร้อมนะครับ
ข้อนี้ให้ห้าคะแนนนะคะ
ะ
แผงชนิดใดมีประสิทธิภาพมากที่สุดคะ
คิดตัน
ใช่หรือเปล่าคะ
คิดตันหมึกรวมค่ะ โมโนหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
โนค่ะ
งั้นกาญจนาได้นะคะ ห้าคะแนนข้อนี้ค่ะ
เอ
เย่เย่ข้อต่อไปนะคะ ข้อนี้ อายุการใช้งานนานที่สุดคือแผงอะไรคะ เอาแผงอะไร ใครตอบได้
โมโนครับ
เก่งมากค่ะ ก้องภพถูกเอาไปห้าคะแนน ข้อสุดท้าย แผงชนิดใดใช้งานในที่แสงน้อยได้ดีที่สุดคะ ใครตอบได้
คิดตันค่ะคิดตัน
ใช่หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
ยังไม่ถูกนะคะ เลยอีกหนึ่งข้อเอามาคนหนึ่งใครจะตอบ
ก้องภพ
มามา ฟิล์มอะไรคะ
พิมพ์บาง
ใช่ค่ะ เก่งมาก โอเค วันนี้นะคะ อาจารย์ก็มีการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ